สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับการตักหินคลุกเนาะ เจ้าคุณปู สามสองศูนย์ เวอร์ชันสอง นี่ คุณปูยังแจ๋ว ได้ออกมายืดเส้นยืดสายข้างนอกบ้างครับ จากที่เฝ้ากองหินกองทราย นานหลายปี คุณปูยังแจ๋ว ตั้งรับโดย เอส เจ็ด รถกึ่งพ่วง กึ่งพ่วง เอส เจ็ด หรือ หัวลากนั่นเอง วันนี้คุณปู่รับจบครับวันนี้ รับจบทั้งวันกองสต็อกนี่ โอ้ฝุ่น สี่ สี่ตักแล้วครับเอามานับดูเราจะใส่กี่ตัก สี่แล้ว ห้า ก็เป็นงานหินคลุกครับ รถพ่วงเราเข้าไม่ได้เนาะเราก็เอามา เทสต็อกแล้วเราก็ ตักเข้าไปเนาะ ตักเข้าไป หกครับ หกตัก หน้างานเรามันแคบเนาะ ก็เลย เอามาสต็อกไว้ โอ้เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ เจ็ด เจ็ดตักครับ แปด ก็ยังติดโหลดอยู่เนาะนี่เร่งโหมดสิบแล้วนะนี่ สุดแล้วนี่ เก้า บุงกีเดิมครับนี่บุงกีบริษัท หกฟัน โครงสร้างเดิม แต่ก็มี ปะหลัง เปลี่ยนแผ่นเหงือกไปบ้างแล้ว สิบ สิบตักแล้วครับ ว้า โหลดครับโหลดสิบเอ็ด โอ้ใช้เวลานานกันนะนี่ <laughs> สิบเอ็ดแล้วครับ สิบสอง สิบสาม ใส่กี่ตักดีเนาะนี่เนาะ มาลุ้นกันครับผมจะใส่กี่ตักนี่ สิบสี่ สิบห้า ยังไม่โผล่เลยครับนี่สิบห้าแล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วครับ นี่ สิบแปด สิบเก้าครับ เอายี่สิบมั้งนี่ เอายี่สิบพอครับ ยี่สิบ ไป นี่ เอส เจ็ด นี่ครับนี่ หัวลาก เอาคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ